กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้ ผมจะมาแจกปลากัดฟรีหนึ่งคู่นะครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับผม ก็เป็นปลากัดหูช้างนะครับวันนี้ที่ผมจะแจกนะครับผม มีกติกาอยู่สามอย่างนะครับผม ฟังให้ดีๆนะครับ
Okay.
ให้เพื่อนๆแชร์คลิปนี้ลง เฟซบุ๊ค แล้วก็เปิดสาธารณะนะครับผม อย่างที่สองนะครับ ให้เพื่อนๆกดติดตามช่อง ของผมนะครับช่อง Smind Betta นะครับผม แล้วก็ กดติดตามเพจ Smind Betta นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นเพจไว้ตรงนี้นะครับผม อย่างที่สามนะครับ ให้เพื่อนๆทาย เลขหลังแบงค์ห้าสิบ นะครับผมทายเลข สองหลักหลังแบงค์ห้าสิบให้ถูกต้องนะครับผม ถ้าทายไม่ถูกนะครับผม ก็เอาท่านที่ใกล้เคียงที่สุดนะครับแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมาเฉลยกันนะครับผม ระยะเวลาก็สอง สัปดาห์นะครับผมนับจากวันที่ผมลงคลิปไปนะครับผม ก็ นี้นะครับก็มันจะมีเลขอ่า มันจะมีเลขสอง สองหลักนะครับสองหลักล่างนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ให้เพื่อนๆทายเลขสองหลักกันนะครับผมเอาง่ายๆนะครับ ก็มีอยู่สามอย่างนะครับผมกติกานะครับผม ก็เดี๋ยวจะมาแจกปลากัดฟรีหนึ่งคู่นะครับผม วันนี้ก็ขอเป็นปลากัด หูช้างนะครับ ก็ กดติดตามช่องของผมเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะมี การแจกแบบนี้เรื่อยๆนะครับผม ก็กติกาก็ไม่ได้ยากนะครับ ก็ทุกคนก็ เล่นได้หมดนะครับผมอ๋ออย่างอย่างหนึ่งที่ลืมครับ สำหรับการทาย การทายผลนะครับ ก็ทายด้านล่างนะครับคอมเมนต์เลยนะครับล่างคอมเมนต์คลิปนี้นะครับ ด้านล่างคลิปนะครับผมคลิปนี้นะครับผม ให้พิมพ์เลขสองหลักมานะครับผมแล้วก็ คั่นด้วย slash แล้วก็ตามด้วยชื่อเฟซนะครับ ถ้าใครไม่มีเฟซก็เบอร์โทรศัพท์นะครับผม หรือไม่ก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับผม ให้ถ่ายด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม ก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับผม ปลากัดผมมีเยอะนะครับ ผมบอกไว้ก่อน ผมมีเยอะนะครับ ผมแจกได้ทั้งเดือนนะครับผม ก็เดี๋ยวให้แจก ทีละคู่ดีกว่า <laughs> ก็อย่าลืม ก็ กดกดแชร์นะครับกติกานะครับผมก็ กดแชร์คลิปนี้นะครับผมลงสู่ Facebook เปิดสาธารณะนะครับผม อ่าอย่างที่สองก็คือกด กดติดตามช่องของผมนะครับกดติดตามช่องของผมนะครับ แล้วก็กดถูกใจเพจ Smind Betta นะครับผม แล้วก็อย่างที่สามนะครับให้เพื่อนๆทาย เลขสองหลักท้าย ให้ถูกต้องนะครับผม ถ้าไม่ถูกก็คืออ่า เอาคนเอาท่านที่ใกล้เคียง ที่สุดนะครับผม เอาแหละผมว่าต้องมีคนทายถูกแน่เลยครับ ถ้าคนไหนทายตรงกันนะครับ ถูกสองท่านนะครับผม เดี๋ยวผมจะมาหยิบฉลากนะครับผม ผมจะเขียนชื่อ เอาไว้นะครับ สมมุติว่ามีอยู่ สี่ท่านนะครับผม ผมจะเขียนชื่อทั้งสี่ท่านนะครับแล้วก็ จะจับฉลากนะครับว่าได้ท่านไหนนะครับผม ก็กติกา ตามนี้นะครับผม ก็ปลาที่จะแจกนะครับผมรอบต่อไปก็เป็น Black Dragon นะครับผม แล้วก็ มันจะมีพวก Red Dragon ด้วยแล้วก็มี Yellow Dragon นะครับผมเดี๋ยวปลาพวกนี้ผมจะคัดสวยๆมาแจกเพื่อนๆนะครับ ก็ปลาที่ผมจะแจกนะเป็นปลาสวยนะครับผมผมบอกก่อนนะครับเป็นปลาแบบคัดเกรดนะครับผม เดี๋ยวไปดูปลากันเลยนะครับ